เอาเราจะไปลงน้ำกัน ขณะนี้เวลาหกโมง หกโมงแรงแล้ว น้ำยังบ่ลดเลย อีหลาน้อยมาเล่นน้ำแล้ว อายางไป เดินไปเลยค่ะ อุ้ยน้ำเย็นมาก เดินตรงกลาง เดี๋ยวมันตก ออกมานี่ เดินไปตรงกลางเนี่ย ตรงไปเนี่ย เออ เดินลงไป เออ เดินรอ มา จับแขน
โอ้ยเฮ็ดเฮ็ดอย่างเฮ็ดเฮ็ดเฮ็ดอย่างดูดิทำไมคุณแม่ไม่เห็นน้องเกิดทึกตรงนี้คุณแม่เห็นอย่างทำไมคุณแม่ทึกตรงนี้เองอะน้องเกิดตัวเตี้ยกว่าคุณแม่ดิ
เห็นไหม อู้มอเตอร์ไซค์ไปได้อยู่ ฮะ ไปได้ใช่ปะเดี๋ยวรอรอรถเก่า เดี๋ยวรถใหม่พ่อเอาไป เดี๋ยวพ่อจะด่าให้
ชิวชิว
เออ ดัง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 อย่าไปจับ อย่าดิ้น อย่าดิ้น โอ้ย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 
มันลึกเลย
มันลึกกันไม่ต้องทำก็
น้ำมันพัดไป
เอาก็ทำดีๆ ใส่รองเท้าไว้ดีๆ
ตาพรช่วยหนูด้วยมันมัน
น้ำมันแรง เอ้ย น้ำมันแรง เห็นไหม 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 อย่า ดีใจบ่ละ
ตาพร
<laughs> นี่ แล้วกระเป๋าทำไมไม่ปิดอ่ะนะ
ตาพร
ของมันจะตกเด้อ เออ เปิดไว้ทำไม โอ้ย จะเดิน จะเดินไปซื้อกับข้าววะกอ จ้างบ่ได้จากซาดเห็นไหม <laughs> ยักยางเลาะ เดินเลาะ
ลุง
เห็นปะโอ้ น้ำยังไม่ลดเลยค่ะ อืม
เอาของอย่างมาส่งแล้ว โอ้ยเต้นจากเช้านี่ก็ได้
เอาบ๊ายบายหน่อย น้ำลึกไหลเชี่ยว อุ้ยแถว โอ้ อุ้ยกลัวรถดับหลบไหม หลบทางเลย ดับไหมอ่ะ อย่าจอดเลยนะ รีบมาเลย เร็วๆมันจะดับ คุณแน่มากเลย โอ้โห ตายแล้ว โอ้ เราต้องเดินลุย โอ้ my god ตรงนี้ อุ้ย ดู ไก่ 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 ไก่ขึ้นหลังคา น้ำไหลเชี่ยวมากค่ะ อันนี้ในหมู่บ้านนะคะ มาแรงมาเร็วด้วย ไม่มีท่าทีที่จะลดเลยค่ะ น้ำคงคงตัว ล่าสุดค่ะ เสียงน้ำดังแรงมากเลยค่ะ น้องอย่ามาอิงขาแม่
เมื่อนี้ก็ยอดทำมาสั่งจร พาไปซื้อกับข้าวมาหนึ่งที่จะซาเลย
ใครเดิน ใครเดินลุยน้ำเที่ยงอันเนี้ยก็
ไม่วะลงน้ำ
หน้าบ้านมันลงนี่ครับเออมันลุกบ้านมันมันหน้าบ้านของมอสมันลุกอ่ะ
นี่เรือ
ถ้าพรุ่งนี้มันยังตกแล้วมันน้ำท่วมขึ้นใช่ไหม
เราก็สบายไม่ได้ไปโรงเรียน
นะคะ